ไง
โอ้ย
ไม่เป็นไรเสียน้ำใจกันพี่
ถ้าเกิด จะให้เอามาตอนนี้รถ
โอ้
นั่น
เฮ้ยทำเสียงแล้วแหละเดี๋ยวมันไม่ได้ท
เมาอีกแล้ว
เฮ้ยต้องกินถ้าทำได้หรอ
ำ เดี๋ยวพี่บุญครับเดี๋ยวเอาเราคนมาให้พี่ตันเลยนะครับ
อืม อ่าได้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 
แล้วแล้วด้วยครับ
ได้ สั่งเมา
เนี่ยพี่สลักอังกาล่า ทางมัน สลักนี่
โอ้ใส่ตัวนี้เลย
จะใส่ตัวนั้นเลยบอก
มัน มันพอดีเลยนะมันปิดหมด
นั่นแหละบอกให้แล้วเด้อเราโลด
ขตันว่าบ่พอขวดน้อยว่าซั่นต้องขวดใหญ่
Okay.
เออ อืม สร้างเอน้อยเมืองโคราชเมืองย่าโมครับ
Wow.
สร้างขตัน สาลี่ขาดว่าซั่นสาลี่ฉีดยาเพิ่นขาด ไอ้อันนั้นก็ไทยโคราชคือกันนั่นนึ่งเทพนั่นน่ะนึ่งเทพจนลักน้ำมันหมูว่าซั่น กำลังสิออกไปฉีดยา ส่วนนี้สร้างเอน้อยสร้างคัตตัน กำลังเสียบ ตัวนี้กับคัตตันมางอครับ อืม ซี บี โอ ข้างหลังบ่เฮ็ดงานครับ เผาปั่น นี่ มั่งพาเครื่องเลย โกดังซ่อมรถครับ แต่ซ่อมคนมาได้นะครับซ่อมได้แต่รถครับผม ส่วนนี้อัน ฟอร์ด ฟอร์ดรุ่นเก่า ความร้อนขึ้นครับเครื่องตัวนี้แก้บ่หายเลย แก้จั่งใดก็บ่หาย
คันไหนว่าสองหมื่นวะเออคันที่ซื้อมาใหม่ เห็นไหม
นะครับ ลูกพี่ซื้อรถมาใหม่ครับ อืมดอกยางไหม คันนี้สองหมื่นครับสองหมื่นเช็ค สองหมื่นเช็คเกล สองเผาบ่นี่ สองเผาครับ ระบบทุกอย่าง สภาพก็เก่าเติบครับ ราคาสองหมื่นเช็คครับ สองหมื่นเช็คของอิสราเอล ยี่สิบสี่แรงม้า โตโยต้ารุ่นเก่าครับ คูโบต้าคูโบต้ารุ่นเก่าสองเผา สองหมื่นเช็ค คิดเป็นเงินไทยกับสองแสนละครับ ขั้นนี่สองแสน เหนื่อย ดอกยางมันเป็นยางรถไถ